สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนครับผม พบพอกับผมคือเก่าครับพี่น้องต้ออีสานพลัดถิ่น ไปยิงปลามาครับพี่น้องมื้อนี้นี่ครับผมปืน ไปยิงปลามาว่าหัน บ่ได้พอโตพี่น้องเอ้ยไปตั้งไกล ขับรถไปมันสามสิบกิโลพี่น้องตัวเดียวก็บ่ได้ <laughs> กลับบ้านแล้วพี่น้องเนี่ยบ้านผมอยู่นี่ล่ะพี่น้องฟังพุ่นอีกประมาณ สองร้อยเมตรครับผมเนี่ยทาง เลาะเข้าหลังบ้านเนาะครับเนาะ มาพ่อหมาหน่อยสองตัวนี่ครับพี่น้อง เขาเอามาปล่อยพี่น้องเลยอีสานอื่นเอามาโผดนะพี่น้องเนี่ย ไปไหนไปไหนมานี่มานี่ เนี่ยมาปล่อยกองขยะนี่พี่น้องเนี่ยกองขยะอยู่หันผมพ่อหลายมือแล้วพี่น้องสงสารมันครับผม เลยซื้อไก่มาให้มันเนาะครับเนาะ เนี่ย ซื้อไก่มาให้มันหกไม้พี่น้องเนาะ ซอยเหลือได้แค่นี้แหละเป็นหมาหน่อยเนาะไปเอาเอามาปล่อยไหมสงสารมัน จากแม่ไปยังไหนบุนะ ขาวขาวขาว นี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว ปลากับอะไรมาซื้อไก่ให้หมาอีกพี่น้องปืนรถ อันนี้เร็ว ขาว มามา เร็วเร็วเร็ว เอา ไปคนละไม้ก่อน เออลองไม้ตีคอจ้ะเอามึงจะไปแย่งหมูเอาเนี่ยเออไป ห่อนบ่เอาออกจากเต้ามัน <laughs> นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจและสงสารถ้าอยู่แถวกำแพงเพชรกะ มาเอามันไปเลี้ยงนี่เด้อพี่น้องเด้อสงสารมันผมเห็นแต่น้อยๆเลยพี่น้องเนี่ย เห็นแต่มันน้อยๆอยู่เขาอยากมาปล่อยอย่างแต่น้อยๆยานมยังบุ แม่มันจักไปไส เออเกิดเป็นหมานี่ก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออเขาหลังกะ มีแม่เมื่อพร้อมเด้อเออพร้อมค่อยมีแม่เออคุณบ้าบางนั้นตะกะคักเลยสองใหม่ <laughs> นะสองโต๊ะพี่น้องโต๊ะขาวกับโต๊ะ ดังๆนี่ ผู้ใดสงสารมันกะ อยากได้หมาหน่อยไปเลี้ยงกะมาเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่พิกัดนี่ครับหลังบ้านนายกอาเนาะครับเรียบคลองท่อทองแดงเนาะครับเนาะผู้ใดอยู่แถวๆกำแพงเพชรสงสารมันพี่น้อง นี่ครับมันยืนก็โลอยู่ ถ้าเขาบเอาขยะมากับบัวได้กินอย่างพี่น้องเนี่ยมันคุยขยะกินนะครับครับ มองทิมขยะตรงนี้เนาะ สงสารมันมาหน่อย ผมพอมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องตัวนี้ เอาเอา เอา อืม หนูน้ำก็ลงไปกินคลองเด้อพุ่นน้ำในคลองมี บ่ได้ซื้อน้ำมาให้ดอก มันก็สลัดเนาะพี่น้องมันเอาไก่ออกจากไม้ได้ <laughs> ผมขี่รถผ่านยามใดมันก็แล่นตามรถแม่พี่น้องแล่นตามก้นแล่นตามรถผมตลอดเลย ว่าจะเอามอไซค์มาหรือว่าสามล้อมาเนาะมันเห็นผมมันสิแล่นเลยเนาะ เคยซื้อให้มันกินเนาะ สงสารมันพี่น้อง อยากเอาไปเลี้ยงอยู่หักเลี้ยงบ่ได้พี่น้อง ผมก็พอเลี้ยงได้แต่ว่าอยู่บ้านผมพอผมเรา เป็น ระบบหายใจเราไม่ค่อยดีเนาะเราแพ้ขนสัตว์ขนหมาขนแมวเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงบ่ได้ครับผม กะเท่านี้ติพอ ซื้อได้พอซอยเหลือได้กะเอามาให้มันกิน โอ้บักนี่ตะกะเอากินเบิดล่ะ เอา ไม้สุดท้ายแล้วเด้หมด เอา เอาถุงจะเอาไปทิ่มไหม อืมไป หมดแล้วเด้อไม่ต้องโดดแล้วไปก่อนพี่น้องลากันแค่นี้แล้วเด้อครับผม ผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยงกะมาเอาเด้อครับผมติดต่อมาทางช่องทางเลยครับผม นี่แหละมันอยู่เลาะๆคลองเลยพี่น้องเนาะ นอนก็นอนอยู่กองขยะนี่พี่น้องบางทีผมก็เห็นมันนอนอยู่นี่เลาะคลองบางทีก็นอนอยู่ข้างกองขยะนะครับ บ้านผมก็อยู่นี่แหละนี่ฝากไปนี่ประมาณสองร้อยเมตรครับ หมดแล้วลูกหมดแล้วไปกลับบ้านแล้ว มื้อหน้าถ้าผ่านมาเดี๋ยวซื้อมาให้กินไหม โดนๆจะได้ผ่านมาเทื่อดอก <laughs>